สวัสดีครับวันนี้พามาดูสินค้าอีกหนึ่งตัวครับที่ทางร้านจัดจำหน่ายนะครับ วันนี้มาให้ดูนะครับเป็นปั๊มเฟืองของ HUZEY นะครับขนาด 1 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเฟืองทองเหลืองนะครับเป็นรุ่น GB-25 ครับ วันนี้ลูกค้าสั่งประกอบแท่นนะครับแล้วก็พิเศษนะครับที่จะเพิ่มตัวนี้นะครับตัวกันสายพานนะครับ สามารถระบุเพิ่มได้นะครับว่าต้องการตัวกันสายพานนะครับ ปกติจะไม่ได้ใส่นะครับแต่ถ้าใส่เพิ่มก็ทำให้ได้นะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งประกอบนะครับเป็นมอเตอร์1แรงนะครับ วันนี้ส่งประกอบเป็น1แรง380โวลต์นะครับ ก็คือมันมี220และ380โวลต์นะครับอันนี้แล้วแต่ทางลูกค้านะครับใช้ไฟชนิดไหน ปั๊มเฟืองนะครับ1นิ้วนะครับมีเฟืองเหล็กเฟืองทองเหลืองนะครับแล้วก็ลงไปก็จะเป็นท่อ6หุนนะครับก็มีเฟืองเหล็กเฟืองทองเหลืองเช่นกันนะครับ แล้วก็ไซส์เล็กสุดก็จะเป็น4หุนนะตัวนี้เป็น4หุนนะครับตัวอย่างนะครับ ก็จะเล็กกว่านะครับ ตัว4หุนนะครับก็มีเฟืองเหล็กเฟืองทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ก็หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับต่างกันแค่ไซส์นะครับ สินค้านะครับ จัดส่งให้ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับต่างจังหวัดผมส่งขนส่งให้นะครับ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 0988597969 ครับ 0873466599 ครับโทรทั้งได้ทั้ง LINE ทั้ง ID Line และโทรนะครับ 0873466599 ครับ ฝากสินค้าทางร้านด้วยครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ